สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ ที่ถูกขนานนามว่า นักล่าบนท้องฟ้าแห่งอนาคต นั่นก็คือ MiG-41 ปี 2026 หรือที่หลายคนเรียกกันว่ารุ่นสืบทอดของ MiG-31 เจ้าสุดยอดอินเตอร์เซปอเตอร์ที่เคยสร้างชื่อเสียงเอาไว้ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น และบอกได้เลยว่าเครื่องนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีอากาศยานรัสเซีย สิ่งแรกที่ทำให้ MiG-41 กลายเป็นที่จับตามองก็คือความเร็วเครื่องนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถทะยานได้ถึงความเร็วระดับแมค 4 ถึงแมค 4.3 หรือประมาณ 4 เท่าของความเร็วเสียง ซึ่งถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายใจง่าย มันสามารถบินจากกรุงมอสโกไปถึงลอนดอนได้ในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นความเร็วระดับนี้ทำให้มันสามารถเข้าโจมตีหรือสกัดกั้นศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และยังทำให้คู่ต่อสู้แทบไม่มีเวลาตอบสนอง นอกจากความเร็วแล้วเพดานบินก็เป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ธรรมดา MiG-41 สามารถบินได้สูงถึงเกือบ 40 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าสูงกว่านักบินขับไล่ทั่วไปเกือบเท่าตัว นั่นหมายความว่ามันสามารถเข้าถึงชั้นบรรยากาศใกล้อวกาศ และถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างเช่นดาวเทียมสอดแนม หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ด้านการออกแบบภายนอก MiG-41 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูลมิคอยานแต่ถูกปรับโฉมให้ล้ำสมัยมากขึ้น ตัวลำมีลักษณะเพรียวแหลมใช้วัสดุคอมโพสิตและไทเทเนียมพิเศษที่ทนต่อความร้อนสูง เพราะเมื่อเครื่องบินบินที่ความเร็วเกินแมค 4 อุณหภูมิพื้นผิวลำตัวอาจสูงถึงหลายร้อยองศาเซลเซียส ดีไซน์จึงต้องทั้งเบาแข็งแรงและปกป้องนักบินไปพร้อมกัน ในเรื่องของระบบอาวุธ MiG-41 ได้รับการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ทั้งในบรรยากาศและนอกชั้นบรรยากาศ มีข่าวลือว่ามันอาจรองรับขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่หายากในเครื่องบินรบยุคปัจจุบัน รวมถึงยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกยกระดับไปอีกขั้น ด้วยเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และช่วยนักบินตัดสินใจ ทำให้ MiG-41 ไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ความเร็ว แต่ยังมีความฉลาดและทันสมัยในเชิงดิจิทัลด้วย อีกหนึ่งจุดที่หลายคนตื่นเต้นก็คือ MiG-41 มีแนวคิดรองรับการทำงานแบบไร้นักบินหรือ UAV Mode หมายความว่าในอนาคตเครื่องบินลำนี้สามารถบินโดยไม่ต้องมีนักบินประจำการ เหมาะสำหรับภารกิจเสี่ยงสูงหรือการสอดแนมลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู เมื่อพูดถึงสมรรถนะโดยรวมหลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องนี้ถูกสร้างมาเพื่ออะไร คำตอบก็คือ MiG-41 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินสกัดกั้นเชิงกลยุทธ์ หรือ Interceptor ของศตวรรษใหม่ไม่ใช่เพื่อดวลหมัดต่อหมัดแบบ dogfight แต่เพื่อป้องกันน่านฟ้าขนาดใหญ่และรับมือกับภัยคุกคามที่รวดเร็วที่สุดในโลก แม้ว่าในตอนนี้ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการผลิตจริงและงบประมาณ แต่ถ้ามองในแง่เทคโนโลยี MiG-41 ถือเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการผลักดันขีดจำกัดของมนุษย์สู่อนาคตทางการทหาร มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่คือการประกาศว่ารัสเซียยังคงต้องการเป็นผู้นำด้านการบินทหาร สำหรับใครที่หลงใหลในโลกแห่งเทคโนโลยีการบิน MiG-41 คือหนึ่งในเครื่องบินที่ควรจับตามองมากที่สุดในทศวรรษนี้ เพราะมันรวมเอาความเร็วความสูงเทคโนโลยีดิจิทัลและความสามารถใหม่ๆไว้ในแพ็กเกจเดียว และนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของ MiG-41 ปี 2026 ที่ผมอยากเล่าสู่ทุกคนฟัง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับโลกแห่งอาวุธและเทคโนโลยีการบินครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ